พบกับเรื่องจี้จี้ที่ไม่จี้
เรื่องนี้ไปดูเรื่องฟันฟันมีเสียวด้วย
ผม นายไพโรจน์เจริญรอดเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระดับห้าเทศบาลเมืองปทุมธานีแม่ค้าขายปลาอยู่ในตลาดแกเป็นคนบ้าจี้
เจ๊คนนี้เป็นแม่ค้าปลาแกมีลักษณะพิเศษคือบ้าจี้บ้ายังไงไปดูกันครับ
อุ้ยอุ้ยปลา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 
ไปแล้วไปแล้วปักจึกเลยนั่นเฮ้ย
บ้าเมื่อไหร่แกจะเลิกบ้าจี้ทีนะฮะ
โอ้ยไอ้ฉันเลิกบ้าจี้ไม่ได้หรอก
แต่มีดแกเมื่อกี้เฉียวหัววิวไปเลยนะ
โอ้ยแกนี่แค่นี้ทำเป็นตกอกตกใจไปได้นี่ถ้ามันโดนกลางหน้าผากอย่างนี้นะค่อยร้อง
ดูดูพูดเข้าขืนร้อยปักกลางหน้าผากนี่จะร้องยังไงตายไปแล้ว
ดูสิเนี่ยจนไม่มีใครกล้ามาขายใกล้แกอยู่แล้วเหลือแต่ฉันที่หน้าด้านอยู่คนเดียวเนี่ย
นี่ถ้าแกอยากย้ายก็ย้ายไปสิฉันน่ะแค่บ้าจี้ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนโถทำเป็นโวยวาย
ไม่ได้เดือดร้อน
เออไม่ได้เดือดร้อนแล้วเมื่อกี้ก็แค่เฉียดเฉียดนะถ้าโดนกันจริงๆค่อยว่ากัน
ดูมันพูด
โอ้ย
ก็มันตกอกตกใจหมดนี่หว่า
โอ้
แค่นี้เฮ้ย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 ฟันฟันฟัน
เอาเอาเอาบ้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 าจี้
เฮ้ยน่าโดนใครอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้โดนใคร โดนตัวเอง
โอ้ยวายตายมือมือฟันมือตัวเองขาดเลยครับขอโทษขอโทษที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยยกโทษให้หมดเลยโดนขนาดนี้แล้วยกโทษให้ความบ้าจี้ทั้งหลายทั้งสิ้นของเจ๊เลยหาหมอหาหมอไปต่อมือก่อนหาชี้เด่เลยว้าย
ได้ยินเสียงดังไม่ได้ตกเกิดการตกใจฟันฟันแกก็ฟันเลยแกเลยฟันมือตัวเองขาดหลังจากนั้นเขาก็ไม่มาขายไม่มาขายปลาอีกเลย
บ้าจี้ขนาดนี้เหลือมือเดียวก็ไม่เลวนะระวังง่ายหน่อย
เรื่องบ้าจี้ฟันมือตัวเอง รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปนสองปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สองพร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ